ต่อไปเป็นการสาธิตการใช้ตัว เอ็น เอ็กซ์ Mechatronics นะครับ ในการที่จะทำตัว Virtual Commissioning นะครับ ระหว่างตัว ตัวควบคุมอย่างเช่นตัว พี แอล ซี เป็นต้นนะครับ ในการที่จะทำ รับสัญญาณจาก พี แอล ซี เข้ามาเพื่อประมวลผลใน รับคำสั่งนะฮะจาก พี แอล ซี เพื่อที่จะทำให้ตัว กล่องเคลื่อนที่นะครับ ก็ในส่วนนี้ผมจะโชว์อยู่สามส่วนด้วยกันก็คือ การปรับ speed ของตัว Conveyor นะครับ ก็จะใช้ตัว โอ พี ซี ดี เอ นะครับ จะลองสาธิตก็คือ จะลองเช็คตัว โอ พี ซี ดูก่อนนะ นี่ผมก็ใส่ค่าหนึ่งเข้าไปนะแสดงว่าตอนนี้ Conveyor Speed ผมสามารถปรับได้นะครับ ผมก็จะใส่ค่าสักความเร็วสัก ห้าร้อย มิลลิเมตร per second นะครับ แล้วก็ตัว Conveyor Switch เนี่ยเพื่อทำการ start ตัวสายพานนะ อันนี้ Conveyor ก็จะทำการ ถ้าถ้าถ้าได้รับสัญญาณนะครับจากตัว พี แอล ซี หรือ โอ พี ซี ตัว Mechatronics ก็ก็จะ ตัวสายพานก็จะเคลื่อนที่นะกล่องก็จะเคลื่อนที่ไปนี้ ในเรื่องของการระบบสัมผัสนะครับ ผมจะมีตัวเซ็นเซอร์ตัวสีชมพูเนี่ยนะครับ คือถ้ากล่องสีน้ำเงินเดินทางมาชนนะครับ กับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ ซึ่งเป็น collision sensor นะฮะตัวก็จะมีสัญญาณที่ส่งออกมาว่าส่งเข้าไปหาตัว พี แอล ซี หรือตัว โอ พี ซี นะครับ ในที่นี้ผมใช้เป็น โอ พี ซี ยู เอ ว่าเนี่ยมีชิ้นงานมาเดินทางมาสัมผัสแล้วเนาะ นี่ผมจะสาธิตการ mapping ตัว address นะครับ ก็คลิกขวาไปที่ signal connection นะครับ แล้วก็เลือก signal mapping พอเลือก signal mapping เสร็จแล้วก็มาในส่วนเรามาเลือกว่าเราจะเลือกเป็น โอ พี ซี อะไรนะ โอ พี ซี ดี เอ โอ พี ซี ยู เอ อันนี้ก็คือเปิดให้ใช้กับ งานที่เป็น controller ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะซึ่ง Mitsubishi เช่น Omron นะครับ หรือจะเป็นตัว Beckhoff ต่างๆ แต่ถ้าเป็นของ ในส่วนของ เราสามารถเชื่อมต่อกับ MATLAB ได้นะ แต่ถ้าเป็น พี แอล ซี ของ Siemens ก็จะใช้เป็น พี แอล ซี Sim Advanced นะครับ หรือว่าจะเชื่อมต่อผ่านระบบ อินเทอร์เน็ตนะฮะ ที ซี พี หรือจะเป็น Profinet ต่างๆ ได้หมดนะครับ เมื่อทำการเลือก โอ พี ซี เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ mapping นะทำการ mapping นะครับ ทำการ mapping นะครับ อันนี้คือกด mapping นะ ถ้า mapping ได้นะครับ ถ้า mapping ได้มี โอ พี ซี แล้วเนี่ยก็จะขึ้นดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้ก็ mapping ทั้งทั้งสามตัว ทั้งสามตัว ก็ mapping เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ทดสอบนะครับว่ามันจะทำงานได้ไหมนะหลังจาก mapping เสร็จแล้วนะครับ ก็ลองดูว่า เมื่อกด play เนาะเมื่อกด play อันนี้ก็คือตัว เริ่มต้นผมจะปรับ speed ของตัว conveyor ให้ช้าก่อนนะครับ <coughs> คลิกไปที่ตัว โอ พี ซี หรือโปรแกรมของ พี แอล ซี นะ เช่นปรับ speed สักหนึ่งร้อยครับ อันนี้จะเห็นว่าตัวของสายพานก็จะช้านะครับ จะช้าลงนะ ที่อยากให้สังเกตอย่างก็คือเมื่อกล่องเดินทางชนกับเซ็นเซอร์นะก็จะมีตัวสัญญาณ นะ ก็คือสัมผัสเรียบร้อยนะ <coughs> ก็จะเป็นจุดเด่นของตัว โปรแกรม เอ็น เอ็กซ์ Mechatronics นะ เห็นว่าเมื่อมีการสัมผัสเนี่ยก็คือจะมีตัว เซ็นเซอร์ สัมผัสปุ๊บก็จะมีสัญญาณออกมาเรา มันทำให้เราสามารถที่จะออกแบบ อุปกรณ์ หรือว่าออกแบบ เค <coughs> รื่องจักรอัตโนมัติได้ง่ายขึ้น เหมือนจริงมากขึ้น ทีนี้ผมจะลอง stop conveyor นะครับ stop conveyor ก็คลิกไปที่ switch conveyor นะครับ แล้วก็เลือก write ผมใส่ศูนย์เนี่ยก็คือทำการ off switch นะทีนี้ตัว conveyor ก็จะจะหยุดทำงานนะ อะไรที่อยู่ตรงไหนก็จะตรงนั้นนะทีนี้กล่องมันจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะผมให้สร้างกล่องทุกๆหนึ่งวินาทีนะ ทีนี้มาดูฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนะ กล่องพวกนี้ที่เราเห็นนะครับ เราสามารถที่จะ drop test ต่างๆได้นะครับ หรือว่าทำให้มันเคลื่อนที่ด้วยแรง มันก็จะเคลื่อนที่ไปด้วยแรง อันนี้คือ ลักษณะที่ เป็นโปรแกรมที่มันจะทำให้เราออกแบบระบบอัตโนมัติได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวผมจะ start conveyor นะครับ นั้น อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตเรื่องของการเชื่อมต่อ โอ พี ซี นะครับกับตัว เอ็น เอ็กซ์ Mechatronics โดยใช้ โอ พี ซี โอ พี ซี ดี เอ นะครับ ซึ่งเป็นเป็น จุดเด่นของมันก็คือรองรับทุก พี แอล ซี หรือว่าทุก controller ของทุกยี่ห้อนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Siemens นะ แล้วก็ได้สาธิตเรื่องของการปรับ speed conveyor ให้เร็วให้ช้านะครับ หยุด ทำให้ conveyor หยุดหรือว่า เป็นเรื่องของการ เมื่อกล่องชนกับ ตัวเซนเซอร์นะครับ ก็จะมีตัว output ออกมาเพื่อเราจะได้ไปทำเรื่องของเงื่อนไขโปรแกรมอื่นๆนะฝั่งนี้ก็คือตัว controller หรือ พี แอล ซี ฝั่งนี้คือ เอ็น เอ็กซ์ Mechatronics ครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ